ได้บักกล้วยมาครับ เบิ่งกล้วยดู กล้วยน้ำว้ายังมาหน่วยใหญ่เลยครับ ป๊าด ถืกปุ๋ย ถืกขี้หมู ถืกหยังครับ มันสารอาหารมันครบเนาะ มันมีปุ๋ยมีหยัง มันเลยงาม หน่วยก็เลยใหญ่ครับเพิ่น พุ้นน่ะ เพิ่นปลูกไว้หลังบ้านครับ ไปเบิ่ง เพิ่นตัดมันก็เลยให้มั้งครับ เข้ามาทางนี้ครับ เข้ามาย่างเบิ่งเนาะ เข้ามาทางโรงสีนะครับทุกคน เบิ่งบรรยากาศ ต้นไม้ต้นไม้ อ้อยเพิ่นก็งามงามเลยครับ มันตัดออกครับ เพิ่น มันก็ข้างอันแกบเนาะครับเนาะ แกบมันก็งามเนาะ พุ้นน่ะ ต้นนี้กำลังขึ้นครับนี่ ต้นกล้วยพันธุ์นี่ครับ พุ้นน่ะ มันเหี่ยลงมา บ้านที่มันตัดออกครับ ตัดออกจากเขี้ยนะครับ มันกองลงมาทางนี้ พุ้นกล้วยเพิ่น บักนาวก็ยามยางอยู่ทุกคนเนาะ โอ้ย บ่อึดอยู่อึดกินครับ นาวมันตอนซ้อน บ่อึดอยากอึดอยู่อึดกิน หน่วยใหญ่เลยครับนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะ หน่วยมันแหม โพดว่าดกคักเนาะครับ บักหูดหอมกันงาม ลงมาทีครับ ตัดออกกล้วย ตัดออกจากที่มัน ที่ครับ กล้วยมันนะ เฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดปุ๋ยนะ เบิ่งดู บักหูดหอมก็ได้ บักกล้วยก็ได้ มาจากที่เพิ่นนะ มันกองลงมา หักลงมานะ ตัดออกจากที่เพิ่นครับ โห งามนะครับเนาะ นั่นป่าอ้อยเพิ่น โอ้ เนาะทุกคน ป่าอ้อย ซ้อนงามบ่ ป่าอ้อยเพิ่นน่ะ อ้อย ปลูกอ้อยครับ ตอนซ้อนเนาะครับเนาะ งามคักงามแน่